สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับเช่นเคยในช่วงที่ว่าปูจะมาแนะนำน้ำหอมเนาะ สำหรับน้ำหอมที่ปูจะนำมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็มาถึงคราวของน้ำหอมสำหรับผู้ชายบ้างเนาะ ก็ตอนนี้น้ำหอมสำหรับผู้ชายในช็อปที่ปูมี tester อยู่นะคะ ก็จะมีแค่ Dior SAUVAGE นะคะ ก็ตัวนี้จะค่อนข้างจะเป็นตัวที่ขายดีตัวหนึ่ง อย่าว่าแต่ในช็อปปูเลยเนาะ ตอนเนี้ยทั่วโลกอะ Dior SAUVAGE คือตัวที่ขายดีมากๆ แล้วก็ตัวที่ใกล้เคียงกันก็คือ Bleu de Chanel ซึ่งตัวนั้นทางช็อปของเราอะได้ขายหมดไปแล้วเนาะ แล้วก็กำลังรอสินค้าเข้ามาด้วยตอนนี้ สำหรับ Dior SAUVAGE นะคะ จะเป็นน้ำหอมกลิ่นผู้ชาย กลิ่นแบบออม จะเป็นกลิ่นที่สดชื่นสดชื่น ออกแนว Playboy เซ็กซี่เซ็กซี่ คือต้องนึกภาพถึงพอได้กลิ่นอะเราจะต้องนึกภาพถึงผู้ชายใส่เสื้อเชิ้ตสีดำปลดกระดุมออกถึงเราได้เห็นแผงอกอะไรประมาณนี้ก็คือออกแนว Playboy Playboy หน่อยเนาะ สำหรับตอนนี้นะคะ Mini Perfume by ปูจะมี Dior SAUVAGE อยู่สองตัวนะคะ ก็คือตัวที่เป็น Eau de Parfum แล้วก็ตัวที่เป็น Eau de Toilette นะคะ ตอนนี้ตัว Eau de Toilette ปูเหลืออยู่แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นเอง ก็อย่างที่ตัวโชว์ตัวส่วนด้านล่างนี่นะคะ ก็จะเป็น Eau de Parfum แต่ปูจะปูมี tester ก็คือตัว Eau de Toilette เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเสียเวลาเราจะมาเริ่มรีวิวนะคะ ปูจะเริ่มตรงโน้ตต่างๆของ Dior SAUVAGE Eau de Toilette ก่อนเนาะ เริ่มที่ Top Note นะคะ ก็จะเป็นตัวเบอร์กามอตหรือมะกรูด ตัว Middle Note ก็จะเป็นลาเวนเดอร์เนาะ ตัว Pepper Star Anise แล้วก็ Nutmeg เนาะ ต่อและตัว Base Note ก็คือ Ambroxan และก็วานิลาจากปาปัวนิวกินี ตัว Ambroxan นี่ก็คือน่าจะเป็นเอ่อ ambergris สังเคราะห์นะคะ ที่จะทำให้กลิ่นนะคะ มันอบอวลแล้วก็กลิ่นติดทนนานขึ้นเนาะ โอเค ปูจะลองฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ก่อนนะ จริงๆแล้วทั้งวันน่ะปูฉีดไว้แล้วตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็เย็นมาก ปูจะลองตอนนี้ให้เพื่อรีวิวกลิ่นตอนสัมผัสหรือว่าฉีดแรกเนาะ ถึงความฟุ้งอะไรของน้อง ฉีดน้ำหอมไป ฉีดกลิ่นนี้ไปข้างนอกก็จะคิดว่าฉีดน้ำหอมผัวป่ะวะ <coughs> ต้องรอสักครู่นะคะ เออสำหรับการฉีดใน feeling แรกที่สัมผัสได้เนาะจะได้ถึงความสดใส น่าจะเป็นความสดใสของตัว top note ที่บอกไปตอนแรกก็คือตัวเบอร์กามอตนะคะ ตัวนี้มันจะเพิ่มความสดใสความเซ็กซี่อะไรเข้ามาเนาะ กลิ่นก็จะในตอนฉีดตอนแรกอะกลิ่นก็จะฟุ้งหน่อย ฉีดตอนแรกอะกลิ่นมันก็ออกฟุ้งๆนะ ออกแนวใสๆเซ็กซี่ แต่พอผ่านไปสักพักนึงอะความฟุ้งอะค่ะ มันก็จะลดลง เพราะว่ามันลดเร็วไป แล้วก็เหมือนปูฉีดมาทั้งวันอะมันเหมือนว่ากลิ่นนะคะ มันจะหายไปค่อนข้างพอสมควร ถ้าหากว่าไม่ได้แบบเข้ามาดมใกล้ๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไม่ได้กลิ่นเนาะ ความความฟุ้งของตัวน้ำหอมเนาะ ผ่านไปสักพักก็จะออกแนวแบบว่า แนวนิ่มๆ แนวนิ่งๆ สุขุมสุขุม กลิ่นนะคะ พอผ่านไปเนาะ พอถึงตัว base note อะ มันก็จะเป็นเอ่อ กลิ่นจะเป็นแบบ จะเป็นแบบเหมือนกลิ่นเครื่องเทศ พอผ่านไปนานๆอะ มันจะแบบว่าพอกลิ่นแรกมันฟุ้งไปหมดแล้วใช่ไหมคะ ผ่านไปสักพักอะมันจะได้เป็นกลิ่นเครื่องเทศ ออกแนวหวานๆ ออกแนวแบบเอ่อผู้ชายเซ็กซี่น่ากอดหน่อยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เซ็กซี่เนาะ มันจะมีความสุขุมนุ่มลึกอะไรเข้ามาด้วย เพราะอาจจะเป็นเพราะมีกลิ่นพวกเครื่องเทศอะไรเข้ามาอย่างตัว pepper อะไรประมาณนี้แหละที่ทำให้ดูเซ็กซี่ด้วยระดับหนึ่ง แล้วก็ต่อมาค่ะ กลิ่นเนี่ยจะออกไปในแนว เอิ่ม Woody Oriental เนาะ จะแบบว่ามีทั้งกลิ่นไม้ กลิ่นออกแบบว่าคล้ายๆกำยานอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือว่าเป็นกลิ่นสำหรับผู้ชายที่มันก็ผู้ชายผู้ชายอ่ะ พอไปพอฉีดไปแล้วถามว่ามันมันมันก็แบบว่าดูดูแบบเพิ่มเสน่ห์ให้กับผู้ชายเนาะ กลิ่นนี้จะเป็นตัวดึงดูดให้ผู้หญิงเข้าหา ก็ถามว่าโอเคไหม สำหรับปูอ่ะ ปูว่ากลิ่นจะคล้ายๆกับตัว Bleu de Chanel ซึ่งสองตัวนี้จะค่อนข้างคล้ายกัน แต่ถ้าให้ปูเลือกแล้วก็คิดว่าน่าจะขายดีกว่า แล้วก็เหมาะสำหรับเมืองไทยมากกว่า น่าจะเป็นตัวตัวโซวะนะคะ ก็เหมือนกัน ถ้าถามถ้าถามว่าเทียบระหว่าง Bleu de Chanel กับ Dior Sauvage อะค่ะ เขาจะคล้ายๆกลิ่นคล้ายๆกัน ก็เลือกเลือกเลือกตามที่ชอบได้เลย เพราะแต่คือสำหรับในช็อป Mini Perfume by ปูเราจะมีขายทั้งสองตัว แต่ตอนนี้ Bleu de Chanel รอสินค้าเข้าอยู่นะคะสำหรับราคาเคาน์เตอร์ตอนนี้นะคะ ตัว Dior Sauvage Eau de Toilette นะคะ ก็จะมีไซส์ตั้งแต่ สามสิบมิลลิลิตร หกสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยมิลลิลิตร และก็ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ สามสิบ มิลลิลิตร นี่ราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาท หกสิบ มิลลิลิตร สามพันสองร้อย บาท หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สี่พันสามร้อย บาท และ สองร้อย มิลลิลิตร หกพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วน Eau de Parfum จะมี สอง ไซส์นะคะ ก็คือ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หกสิบ มิลลิลิตร จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาท และ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท ในช็อป Mini Perfume by ปูนะคะ ก็จะมีขายทั้ง เอ่อ Eau de Parfum และ Eau de Toilette ในไซส์ เอ่อ สิบ มิลลิลิตร นะคะ ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรีทุกรายการค่ะ สำหรับกลิ่น เอ่อ สำหรับกลิ่นนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่นหนึ่งสำหรับผู้ชายที่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามได้พอสมควร สามารถใช้ได้ตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานเนาะ สามารถใช้ได้ในหลากหลายโอกาส หลากหลาย เอ่อ activity ก็คือมันไม่ใช่กลิ่นที่แบบไล่คนข้างๆอะไรประมาณนี้เนาะ กลับกลายเป็นว่าเป็นกลิ่นที่ดึงดูดผู้หญิงให้เข้าหา ถ้าถามแบบ กลิ่นเนี้ย มันจะแบบว่า เฮ้ยมันโอเคนะ แบบอันนี้คือผ่านไปสักพักแล้วนะ ก็มันเหมือนว่า เอ่อ มันจะคล้ายเรื่องมีความอบอุ่น น่าซุก น่ากอด อะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบว่าถามว่าชอบไหม สำหรับปูที่เป็นผู้หญิงนะ ปูชอบผู้ชายที่ฉีดกลิ่นนี้ แล้วก็เรา เราเคยเดินผ่าน เราเคยเดินสวนกับคนที่ฉีดกลิ่นนี้แล้วเราก็ต้องหันมองอ่ะ เฮ้ยน้ำหอมจัง ด้วยความที่เราเป็นคนจมูกไวไง เราจะได้ชอบได้กลิ่นอะไรประมาณนี้ แบบถ้าใครแบบฉีดน้ำหอมแบบหอมๆฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยจะชอบมาก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับ Dior SAUVAGE Eau de Toilette และ Eau de Parfum ขอบคุณค่ะ